문법นะคะ วันนี้문법 을 를 을 를 ใช้ตามหลัง명사นะ 명사ก็คือคำนามนะคะใช้ตามหลังว่าคำนามนั้นนะคะถูกกระทำด้วยอะไรนะคะ ก็คือเราจะชี้ว่าคำนามนั้นน่ะคือกรรมนะคะ ไม่ใช่เวรกรรมนะ คือกรรมของประโยคนะคะ มันจะถูกกระทำด้วยกริยานะมันจะถูกกระทำด้วยอะไรคะ 동사นะ มันจะถูกกระทำด้วย동사ทุกครั้งนะคะ 동사ก็คือกิน นอน ดื่ม นั่ง ดู อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือ동사นะ ส่วนมากมันจะตามด้วย동사นะ กรรมของประโยคนะคะต่อไปมาดูประโยคตัวอย่างนะคะ 민수 씨가 มินซู คุณมินซูน่ะนะคะ 텔레비전을 봐요 봐요 มาจากอะไรคะ มาจาก 보다 보다 ผัน ผัน 아요 นะผันด้วย 아요 ก็รูปปัจจุบันเองนะ กลายเป็นอะไรคะ 봐요 คำนี้นะ ก็แปลว่าดูนี่เองนะ เขาบอกว่าคุณมินซูดูอะไรคะ ดูทีวีนะนี่นะคะทีวี ทีวีเป็น명사นะ ทีวีเป็น명사ตัวนี้ ถูกกระทำด้วยกริยาตัวนี้ แล้วก็ใช้กรรมในการชี้นะคะว่า television เนี่ย 텔레비전 นะถูกกระทำด้วยอะไร ถูกกระทำด้วยการดูนี่เองนะ นี่เราชี้ว่าประโยคในประโยคนี้ ตัวนี้เนี่ยนะ ก็คือกรรมนั่นเองนะ กรรมของประโยคนะ 민수 씨가 텔레비전을 봐요 นะต่อไปนะ 지수가 우유를 마셔요 นะ 우유 แปลว่านมนะคะ 씻다 นะคะ 씻어요 มาจาก 씻다 นะคะเราตัดดาออกไปแล้วพันด้วยอะไรคะ อยูนะคะก็เลยกลายเป็น 씻어요 씻어요 แปลว่า ล้างนะคะการล้างนะคะ 손을 นะ 손 มีตัวสะกดเราใช้ 을 นะคำนี้ก็เลยอ่านว่า 손을 씻어요 손을 씻어요 ล้างมือนั่นเองนะคะล้างมือ มือถูกกระทำด้วยการล้างนั่นเองนะคะมาดูข้อ2นะคะ 바지 바지 กางเกง 사요 사요 แปลว่าซื้อนะคะรากศัพท์ก็คือ 사다 นะคะ 사다 แปลว่าซื้อตัดดาวไปนะคะตัดดาวไปเราก็มาผันด้วยการใช้ อาโยนะเพราะว่าตรงนี้เป็นสระอาใช่ไหมก็เลยเป็น 사요 นะคะ 바지 ไม่มีตัวสะกดเราก็จะใช้อะไรคะ 를 นะคะกลายเป็น 바지를 사요 ซื้อกางเกงนั่นเองนะ 사요 사다 เนี่ยนะคะแปลว่าซื้อนะคะซื้อกางเกงนะคะต่อไปข้อ3 책 책 แปลว่าหนังสือนะคะ 읽어요 읽어요 มาจากอะไรคะ 읽 읽다 นะคำนี้อ่านว่า 읽 다 เวลาอ่านอ่านแบบนี้นะคะ 읽다 นะแต่ทีนี้เราจะมาผันเอาอยู่ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็น 읽어요 นะเวลาอ่านพอทีนี้เวลาการอ่านนะคะคำนี้ 읽어요 เนี่ยก็จะอ่านแบบนี้นะ 읽어요 มันเกิดการโยงเสียงนะทุกคนนะโยงแบบนี้นะ จากคำนี้ใช่ไหม 읽어요 ใช่ไหมเวลาอ่านมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เราก็จะอ่านคำแรกก่อน 일 ทีนี้ตัวขยกก็จะโยงมานี่ก็เป็นกอโยมันก็เลยอ่านว่าอะไรคะ 읽어요 แบบนี้นะคะ เวลาอ่านนะคะ 읽어요 แปลว่าอ่านนะคะ บอกว่าอ่านหนังสือนั่นเองนะ 책 책 หนังสือมีตัวสะกดเราก็ใช้ 을 책을 읽어요 อ่านหนังสือนะ มาดูข้อ4นะ 친구 친구 เพื่อนนะคะ 기다려요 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 มาจากอะไรคะ 기다리다 นะมาจาก 기다리다 기다리다 มาดูว่าทำไมมันเป็น 기다려요 ได้ยังไงนะ เราตัดออกไป ตัดออกไปทีนี้มันเป็นสระอ เราจะผันในรูปแบบ R O U นะ มันก็เลยต้องมาบวก O U ใช่ไหม แต่ทีนี้ตัวนี้ นะกับตัวนี้เอามาบวกกันสระอีบวกสระอ กลายเป็นยอ นะคำนี้ก็เลยกลายเป็น คี ตา ยอ อยู่แบบนี้นะคะ นี่ก็เลยได้เป็นคำนี้นะ แปลว่ารอนะคะ ชิงกูไม่มีตัวสะกดใช่ไหม เราก็จะใช้ 를 친구를 기다려요 기다려요 นะคะ แบบนี้นะ รอเพื่อนนั่นเองนะ ทีนี้มาลองแต่งประโยคกันนะ ฮันกุกอภาษาเกาหลีนะ ถ้าฮันกุก ฮันกุกเฉยๆเนี่ย ประเทศเกาหลีนะ แต่ถ้าเป็นฮันกุกอเนี่ย ภาษาเกาหลีนะ คารุชิดะ คารุชิดะ แปลว่าสอนนะคะ การสอน การบอกนะคะ ก็กลายเป็นฮันกุกอรึน คารุชอยู คารุชิดะ ก็ผันให้เป็นรูปแบบ RU ก็เลยกลายเป็นคารุชอยูนะคะ สอนภาษาเกาหลีนะคะ ซาจิน ซาจินรูปภาพนะคะ ก็กลายเป็นอะไรคะ ซาจิน มีตัวสะกดก็ใช้อึล ซาจินอึล จิกตะ จิกตะนี่แปลว่าถ่ายนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ชิกออยู่นะคะ ชิกออยู่ ชิงกู ชิงกูเพื่อนนะ ชิงกู ไม่มีตัวสะกดเราก็จะใช้ลืน มันนาดะ มันนาดะ แปลว่าพบหรือเจอนะคะ ก็กลายเป็นอะไรคะ มันนาโย ชิงกูเรนมันนาโย พบเพื่อน เจอเพื่อนนะคะ คอฟฟี่ คอฟฟี่ กาแฟนะ เราก็เขียนลงไป คอฟฟี่ ไม่มีตัวสะกด เราก็ใช้อะไรคะ ลืน มาชิดะ แปลว่าดื่มนะคะ มาชิดะ มาชิดะ เราผันในรูปแบบ RU ก็กลายเป็น มาชอโย คอฟฟี่รึนมาชอโย ดื่มกาแฟนะ กริม กริม รูปภาพเหมือนกันนะ อันนี้ก็รูปภาพ อันนี้ก็รูปภาพ อันนี้ก็รูปภาพนะ แต่ซาจินเนี่ย ซาจินรูปภาพเนี่ยจะเกิดจากการถ่ายนะคะ เป็นกราฟิกนะคะ แต่กริมนี่จะเกิดจากการทำด้วยมือนะคะ วาดด้วยมือนั่นเองนะคะ กริม กริม มือ นะคะ มีตัวสะกดเราใช้อึลนะคะ โบดะ โบดะ ดูนะคะ เราก็ผันรูปแบบ ROU กลายเป็น พาโย กริมึนพาโยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ